สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงาน เรื่องงานดีมากๆค่ะ ใครที่ทำงานการค้าการขายเตรียมรับทรัพย์ได้เลยค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องค้าขาย ตอนนี้ล่ะค่ะ ปัญหามันจะคลี่คลายมากขึ้น ค้าขายจะคล่องตัวขึ้น งานจะดีขึ้น ส่วนคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน ทำงานประจำ ถือว่างานไปได้สวยเลยค่ะ ให้ตั้งใจโฟกัสกับหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่นะคะ มีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆจากการทำงาน เงินทองโชคลาภทั้งหลาย ก็จะมาจากเรื่องงานของเรานี่แหละค่ะ การเงินอาจจะเสียไปในเรื่องของความสวยความงาม หรืออาจจะเสียไปในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ก็ได้ค่ะ เช่นการเดินทางไปท่องเที่ยวเป็นคู่ แต่ไปแล้วก็มีความสุขนะคะ หรืออาจจะเสียไปในเรื่องของการซื้อของประดับต่างๆ ถ้าก่อนหน้าเรื่องของการเงินมีปัญหา คนรักหรือคนที่อยู่รอบๆข้างคุณ ก็จะสามารถที่จะคอยช่วยเหลือ support คุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นคนที่อายุห่างจากเรามากๆ หรืออาจจะมีคนที่ผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จัก ซึ่งก็ลองเปิดใจเรียนรู้คบหากันนะคะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของอาการปวดหลัง ปวดต้นคอ นิ้วล็อก พอเล่นโทรศัพท์มากนะคะ อีกอย่างหนึ่งระวังในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ โชคลาภยังคงไม่มีค่ะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงดวงนะคะ ก็ให้วิ่งเลขเก้าเลยค่ะ